อธิบดีกรมการข้าวนัดประชุมอนุผลิต 30 มิย.68 จับตาไฟเขียวเงินช่วยเหลือนาปรังไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ ธกส.ยันพร้อมจ่ายเงินมีเพียงพอ กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารพบกันคลิปนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568 กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผย ว่านะครับ จากมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ ที่มีนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุม ได้มีมติและสั่งการให้กรมการข้าว ในฐานะเลขานุการคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ร่วมกับธกส.จะทำโครงการและหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 กับกรมส่งเสริมการเกษตร พร้อมรายละเอียดงบประมาณตามมาตรา 28 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 เสนอคณะอนุด้านการผลิต ก่อนเสนอนบข.พิจารณา และนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาตามระเบียบ ต่อไปนั้นนะครับ และล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2568 นะครับ นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว ส่งหนังสือด่วนที่สุดนัดประชุมในวันที่ 30 มิถุนายน 2568 มีวาระ 4 วาระด้วยกันนะครับ ซึ่งในวาระที่ 4 มีข้อย่อย 4 เรื่องมีดังนี้นะครับ 1. จะมี การพิจารณาเงื่อนไขโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปี 2568 นะครับ 2. นะครับ แนวทางการส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวไม่เหมาะสม ไปปลูกพืชทดแทนที่ให้มูลค่าสูง 3. นะครับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว และร่างข้อเสนอเชิงนโยบายรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกด้วยศูนย์ข้าว ชุมชนนะครับ นายปราโมทกล่าวอีกว่านะครับ หากผลสรุปได้ความคืบหน้าอย่างไรนะครับจะมาแจ้งให้ชาวนาทั่วประเทศ อย่างไรก็ดีนะครับ ทางรองนายกพิชัยนะครับก็ได้รับปากแล้วว่า ไม่มีปัญหาเนื่องจากเกษตรกรได้รับผลกระทบจากราคาข้าวตกต่ำจริง แล้วถ้ามีการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไม่มีผล จะต้องดำเนินนโยบายจากมตินบข.ยกเว้นยุบสภาเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเงินช่วยเหลือ นาปีปีการผลิต 2568/69 นะครับ หลังจากการประชุมนบข.เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ ที่มีนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมนะครับ มีแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 นะครับ โดย4มาตรการเป็นโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ หรือเงินช่วยเหลือชาวนานะครับ คาดว่านะครับจะใช้งบประมาณ 3.9 หมื่นล้านบาทนะครับ เงินช่วยเหลือชาวนา หรือโครงการสนับสนุน ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสม ศักยภาพในพื้นที่นะครับ ได้มอบหมายให้ กรมการค้าภายใน ร่วมกับธกส.นะครับจะทำโครงการ ในส่วนของการสนับสนุนนะครับ จากเดิมที่มีข่าวออกมาว่าจะช่วยเหลือไร่ละ 2,000 บาทนั้นนะครับ ล่าสุดนะครับ มีการปรับเปลี่ยนใหม่เป็นการสนับสนุนในอัตราไร่ละ 500 บาทไม่เกิน 10 ไร่นะครับ และ สนับสนุนปัจจัย การผลิต ผ่านกลไก กระเป๋าเงินของธกส.ในอัตรา อีก 500 บาทต่อไร่ไม่เกิน 10 ไร่นะครับ ครับสำหรับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาปรังนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับทางอนุผลิตนะครับ จะไฟเขียว จ่ายเงินช่วยเหลือพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาปรังไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ และถ้าจ่ายได้นะครับจะมีกำหนดการ จ่ายได้เมื่อไหร่นะครับ กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับก็จะได้รีบนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ